ทายดวงคนเกิดวันที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ คนเกิดวันที่หนึ่งในปีนี้ค่ะ ถือว่าดวงดีมากทีเดียว มีเกณฑ์เจริญก้าวหน้า มีดวงได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำ แต่นั่นแหละค่ะ ยิ่งตำแหน่งสูงมากเท่าไหร่ คุณมีดวงว่าจะมีศัตรูมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะคะ ต้องระวังสักนิดนึงค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีลูกน้องบริวารนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณก็เจริญก้าวหน้าดีแหละ แต่ลูกน้องบริวารก็อาจจะทำให้คุณมีปัญหา ต้องตามช่วยเหลือแก้ไขกัน เราเรียกได้ว่าปวดหัวกันไปเลยทีเดียวล่ะนะคะ ส่วนคนที่ทำการค้าต้องบอกว่าเจริญก้าวหน้าดี ถ้าคุณทำงานในต่างประเทศนะคะ ทำด้าน Import Export จะดีมากทีเดียว นอกจากนี้แล้วงานด้านพลังงานนะคะ ขายสินค้าที่ด่วนๆร้อนๆค่ะหรือทำอาหารขายอาหารเป็นต้นเนี่ยนะคะ ถือว่าเจริญก้าวหน้ามากทีเดียว แต่ถ้าใครทำด้านอสังหาริมทรัพย์ หรืออยากจะขายบ้านขายที่ดินนะคะ อยากได้อาชีพเสริมเป็นการลงทุนในบ้านในที่ดินแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะติดขัดได้นะคะ ซื้อบ้านซื้อที่เอาไว้แล้ว ถ้าจะขายต่อก็ไม่ทำกำไรหรือไม่ก็มันอาจจะแป๊กได้ทีเดียวละค่ะนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ คนเกิดวันที่หนึ่งเนี่ยการเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะต้องทำเองหาเองทั้งนั้นเลยค่ะ เรียกได้ว่าไม่ฟลุกเลยทีเดียวแหละนะคะ ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ เพราะว่าโชคลาภไม่มาค่ะ คุณทำมากเท่าไหร่คุณจะได้มากเท่านั้นแหละนะคะ แต่ก็ถือว่าดีนะคะ เพราะว่าคุณจะได้พิสูจน์ฝีมือความสามารถของตัวเอง ปีนี้มีข้อดีนะคะ ว่าการงานและการเงินของคุณเนี่ยจะโดดเด่นเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นก็จะมีคนเชื่อมั่นเชื่อถือในความสามารถของคุณอย่างมากทีเดียวแหละนะคะสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องความรักค่ะ เรื่องความรักของคนเกิดวันที่หนึ่งที่จะต้องเจอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยอาจจะต้องร้อนรุ่มกลุ้มใจบ้างแล้วล่ะนะคะ มันมีเรื่องของการห่างเหินเมินเฉยกันเกิดขึ้นค่ะ บางคนอาจจะต้องไปทำงานที่อื่น ไกลๆ ห่างบ้านห่างแฟนห่างคู่ครองคนรักนะคะ และอาจจะนอนหันหลังให้กัน ทั้งๆที่นอนเตียงเดียวกันก็ได้ค่ะ ในปีนี้คุณเองนั่นแหละอาจจะใจร้อน งานหนักงานเยอะไปหน่อยก็เลยมีความเครียดนะคะ ทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในบ้านได้ด้วยค่ะ คู่ครองคนรักไม่ค่อยเข้าใจคุณนักหรอกนะคะ ว่าคุณเป็นยังไงกันแน่ จะอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร เดี๋ยววันนี้บอกว่าอย่างนั้น เดี๋ยวพออีก สองสาม วันเปลี่ยนใจอีกแล้วนะคะ พยายามทำอารมณ์ให้คงที่หน่อยค่ะ อย่านำความเครียดหรือนำงานหนักๆเนี่ยเข้ามาในบ้าน ในบ้านของเราก็จะต้องเป็นที่ที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ใครยังไม่มีแฟน ในปีนี้อยู่เฉยๆไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งหาแฟนจะดีกว่า ไม่ต้องสร้างสัมพันธ์ใหม่กับใครนะคะ ส่วนคนที่อยู่กินกันมานานแล้ว แต่งงานกันมานานแล้ว นอกจากอาจจะทะเลาะกันได้บ้างแล้วเนี่ย คุณผู้หญิงต้องระวังให้มากๆเลยค่ะว่า คู่ครองคนรักของคุณอาจจะนอกใจได้ อาจจะห่างเหินไปติดเนื้อพึงใจคนอื่นได้ด้วยนะคะ มันผิดกลิ่นขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำก่อนว่า <coughs> ถ้าไม่อยากให้ความรักของคุณมีปัญหานะคะ อาจารย์แนะนำให้คุณสวมใส่หินที่ชื่อว่าเอนิโอไลท์ค่ะ คนส่วนใหญ่จะรู้จักกันในชื่อ ruby with zoisite นะคะ สีเขียวๆเนี่ยนะคะ เพราะว่ามีคุณสมบัติที่เด่นที่สุดเลยคือเรียกรักกลับคืนค่ะนะคะ ยิ่งเอามาร้อยรวมกันกับหินที่เป็นโกเมนนะคะ หรือว่าคริสตัลควอตซ์ใสสีขาวเนี่ยนะคะ ก็จะยิ่งส่งพลังให้คุณเองสวมใส่แล้วเนี่ยจิตใจเย็นลงนะคะ มีความรักที่ดีเกิดขึ้น คู่ครองคนรักจะได้ประสานความเข้าใจกันได้ เขาก็จะรู้สึกว่าเราคุยได้ เราอารมณ์เย็นลงนะคะ และก็อยากกลับบ้านมาคุยกับคุณทุกๆวันเลยนั่นเองนะคะ เรื่องสุขภาพค่ะ คนเกิดวันที่หนึ่งจำเป็นจะต้องระวังในโรคที่เกี่ยวกับเรื่องความร้อนในร่างกายนะคะ มันร้อนรุ่มกลุ้มใจความดันก็เลยสูงค่ะ ระบบไหลเวียนโลหิตไม่ค่อยดีนัก และต้องระวังด้วยว่าหัวใจจะเต้นผิดปกตินะคะ จริงๆแล้วในปีนี้อาจารย์แนะนำหน่อยว่าต้องไปทำบุญหน่อยค่ะ คนเกิดวันที่หนึ่งค่ะ ในปีนี้นอกจากจะต้องปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์ทั้งหลายแล้วเนี่ยนะคะ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำค่ะนะคะ เอ่อถวายน้ำให้กับวัดหรือว่าค่าน้ำก็ได้นะคะ ถ้าคุณสร้างแท้งน้ำให้กับหมู่บ้านที่เขายากไร้ต้องการน้ำหรือขุดเจาะน้ำบาดาลนะคะ รับรองเลยว่าดวงคุณจะเย็นลงนะคะ ชะตาชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความร่มรื่นร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ปีนี้บ้านของคนเกิดวันที่หนึ่งนะคะจำเป็นจะต้องมีอ่างน้ำอ่างบัว หรือน้ำตกน้ำพุน้ำไหลก็ได้นะคะ ไปวางไว้หน้าบ้าน จะดีมากทีเดียวค่ะ สีที่เสริมดวงคนเกิดวันที่หนึ่งในปีนี้นะคะ ต้องเป็นสีเข้มๆหน่อยค่ะนะคะ สีน้ำเงิน สีม่วง สีดำ สีแดงแก่กำอะไรเหล่านี้นะคะ จะดีมากจะเสริมพลังที่ดีนะคะ และอาจารย์แนะนำอีกนิดนึงว่าต้องเดินทางต่างประเทศค่ะ หาโอกาสเดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลนะ ไกลเท่าไหร่จะยิ่งดีเท่านั้นเลยนะคะ หรือไม่บางทีเนี่ยนะคะ คุณอาจจะเจอคนที่ถูกเนื้อพึงใจอยู่ที่ทางไกลๆนั่นก็ได้นะคะ สิ่งที่ขาดจะไม่ได้เลยในปีนี้ค่ะนะคะ อาจารย์แนะนำก่อนว่าถ้าอยากจะเสริมดวงเสริมชะตาชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ อาจารย์แนะนำว่าคนเกิดวันที่หนึ่งต้องหาหินยูนาไคต์นะคะ สีเขียวประชมพูเนี่ยมาสวมใส่ติดตัวค่ะ เพราะดวงของคุณไม่ฟลุกเลยนะคะ ต้องทำงานเหนื่อยดังนั้นเนี่ยหินยูนาไคต์จะมาช่วยเสริมโชคลาภฟลุกๆให้กับคุณได้นั่นเองค่ะ สวมใส่ติดตัวไปเลยตลอดทั้งปีนะคะ จะได้มีเงินทองเข้ามาแบบฟลุกๆไม่เหนื่อยยากมากนักนะคะ คนเกิดวันที่หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนดังนะคะ มีคนดังมีนักแสดงมากมายทีเดียวที่เกิดวันที่หนึ่งค่ะ จรนัยไม่หวานไม่ไหวเลยแหละนะคะ ถ้าเป็นฝรั่งก็อย่างเช่นมาริลีนมอนโรก็เกิดวันที่หนึ่งนะคะ มอร์แกนฟรีแมนก็เกิดวันที่หนึ่ง ส่วนนักแสดงไทยนะคะที่ดังที่สุดและเด่นที่สุดอย่างเช่นแอนทองประสมก็เกิดวันที่หนึ่งค่ะคุณแชมป์พีรพลก็เกิดวันที่หนึ่งหรือแม้กระทั่งหนุ่มหล่ออย่างปีเตอร์คอปไดเรนดอลก็เกิดวันที่หนึ่งค่ะจริงๆแล้วคนเกิดวันที่หนึ่งเนี่ยนะคะเป็นคนดังเยอะแยะมากมายเลยลองไป search ข้อมูลดูใน Google ก็ได้นะคะเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อคนเกิดวันที่หนึ่งมันมีแต่คนดังเพราะฉะนั้นถ้าคุณเกิดวันที่หนึ่งคุณเองก็จะสามารถมีชื่อเสียงโด่งดังได้ให้เชื่อมั่นเชื่อถือเอาไว้นะคะว่าไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามดวงของคนเกิดวันที่หนึ่งเนี่ยเป็นตัวของตัวเองสูงมีความเก่งกล้าสามารถมีความเป็นผู้นำค่ะเพราะฉะนั้นใช้ความเก่งกล้าของสามารถของตัวเองให้เป็นประโยชน์เยอะๆนะคะ สุดท้ายค่ะถ้าคุณเกิดวันที่หนึ่งแต่เกิดในปีฉลูมะโรงมะแมหรือว่าปีจอต้องถือว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เป็นปีชงของคุณนะคะถ้าคุณเกิดวันที่หนึ่งแต่เกิดในปีฉลูปีมะโรงปีมะแมปีจอเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่จะต้องหาหินสามทหารเสือมาสวมใส่ติดตัวเอาไว้นะคะเพราะว่าสามทหารเสือเนี่ยเป็นหินหนุนดวงค่ะแก้ดวงตกสำหรับใครที่ดวงตกดวงอ่อนหรือเกิดในปีชงค่ะจะสามารถหนุนดวงชะตาของคุณได้นะคะจะทำให้คนเกิดวันที่หนึ่งมีดวงชะตาที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะและเสริมให้คนก็ไม่กล้าเลื่อยขาเก้าอี้สิ่งร้ายใดๆต่างๆก็จะไม่เข้ามาแผ่วพานนะคะจะทำให้ถ้าคุณเกิดในปีชงด้วยแล้วแล้วก็มันจะทำให้ปัดเป่าสิ่งร้ายต่างๆไปเลยจะได้ไม่เข้ามาถึงตัวหนักก็จะได้กลายเป็นเบาค่ะ สำหรับดวงของคนเกิดวันที่หนึ่งคร่าวๆก็มีเท่านี้นะคะอาจารย์ขออวยพรให้ทุกท่านที่เกิดวันที่หนึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขมีเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยทุกคนเลยค่ะถ้าสนใจจะซื้อหินสีแนะนำได้ที่ร้าน Stonesbeliever ของอาจารย์จุฑามาศค่ะเชิญได้ทุกวันเลยนะคะ